สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ผมนายสรพันธ์มั่นเจริญม.5/1เลขที่2ค่ะ
สวัสดีครับผมนายสุธีบ่วงงามม.5/1เลขที่4ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรัถมา ไชยกือ ชั้นม.5/1 เลขที่ 17 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนพิชาพันธ์สอดส่อง ชั้นม.5/1 เลขที่ 23 ค่ะ
พวกเราจะมานำเสนอแผนผังมโนทัศน์เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ จะแบ่งออกเป็น 5 หัวข้อหลักๆ ก็คือ 1. เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ 2. เทคโนโลยีการสื่อสารและโทรคมนาคม 3. เทคโนโลยีขนส่ง 4. เทคโนโลยีสารสนเทศทางการเกษตร และ 5 นะคะ เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ค่ะ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่เราเนี่ยนำระบบคอมพิวเตอร์มาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อได้ซึ่งสารสนเทศค่ะ เช่นการรวบรวมข้อมูล การคำนวณ รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ก็จะมีเป็น 4 ส่วนหลักๆนะคะ ก็คือ 1. การนำเข้าข้อมูล ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการที่เราไปรับข้อมูลมาเพื่อให้ไปสู่ขั้นตอนถัดไปคือขั้นตอนประมวลผลค่ะ ขั้นตอนที่ 2 คือขั้นตอนการประมวลผล ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราได้รับข้อมูลมาแล้ว เราก็จะนำมาประมวลผลเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ ต่อมาเมื่อเราได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้ว เราได้ข้อมูลมาแล้ว เราก็จะนำข้อมูลตรงนั้นออกไปนำเสนอ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือเป็นการตอบกลับค่ะ หรือว่า feedback ที่เราจะได้กลับมา ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นถึงการรับข้อมูลตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ รวมถึงเราเนี่ยก็จะได้เห็นปัญหาตั้งแต่เริ่มจนจบด้วยค่ะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถสรุปได้เลยว่า ตรงไหนเป็นข้อมูลที่เราเนี่ยได้มาแล้วเราเป็นข้อมูลที่ดีค่ะ แล้วก็ตรงไหนเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดไป และนี่ก็คือเป็นเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ค่ะ
ต่อมานะคะ เทคโนโลยีสื่อสารและโทรคมนาคม
ยกตัวอย่างเช่น ระบบการสื่อสารแบบเคลื่อนที่ หรือที่เราเรียกกันว่า cellular phone ที่ใช้กับโทรศัพท์นะคะ ก็ทำให้มีการ ใช้โทรศัพท์ติดรถยนต์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ค่ะ แล้วก็ การสื่อสารนี้นะคะ มีการนิยมใช้อย่างแพร่หลายมากๆเลยในปัจจุบัน ก็มีลักษณะการทำงาน เป็นแบบมีการกำหนดพื้นที่ของเซลล์เหมือนรวงผึ้งนะคะ แล้วก็มีการสื่อสารผ่านดาวเทียม การสื่อสารด้วยเส้นใยนำแสง โครงข่ายบริการสื่อสารร่วมกับระบบดิจิตัล การ ใช้ระบบเครือข่าย switching ระบบการสื่อสารไร้สาย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่หลายๆคนน่าจะรู้จัก ก็มีการใช้นะคะ อย่างเช่นระบบบลูทูธค่ะ ก็เป็นการเชื่อมโยงอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่มีระยะที่ใกล้กัน แล้วก็มีการลดการใช้สายสัญญาณ เพื่อสร้างความสะดวกสบายและก็ประหยัดพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ก็มาอยู่กับหัวข้อเรื่องเทคโนโลยีขนส่งนะคะ เทคโนโลยีขนส่งเป็นการเชื่อมโยงรถยนต์รถบรรทุกกับเทคโนโลยีพื้นฐานต่างๆ ที่เป็นไปได้ค่ะ เช่น ระบบ GPS ระบบตรวจจับตำแหน่งรถยนต์ และตำแหน่งถนนแบบอัตโนมัติ สามารถช่วยในการตรวจสอบการขัดข้องของการจราจร สร้างให้เกิดความปลอดภัยในการขนส่งเพิ่มประสิทธิภาพ ให้กับบริการรถยนต์รถบรรทุกและผู้ขับขี่ค่ะ กับเกษตรกรชาวไทยค่ะ ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะคะ เป็นระบบการจัดการข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่ในการระบบคอมพิวเตอร์ เว็บไซต์ที่เผยแพร่ข้อมูลทางการเกษตร ปัจจุบันมีเว็บไซต์ที่จัดการข้อมูลทางการเกษตร การปลูกพืช
ครับก็สำหรับเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์นะครับก็คือการนำเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการด้านการแพทย์นะครับให้กับผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นการวินิจฉัยโรค การรักษาการติดตามอาการรวมไปถึงการประเมินภาวะสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจเลือดการตรวจปัสสาวะในแลบด้วยเครื่องตรวจที่ทันสมัยนั่นเองครับก็ประกอบไปด้วยการตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ความเร็วสูง แล้วก็เครื่องอัลตราซาวด์นั่นเองครับ ครับก็ทั้งหมดที่พูดมานะครับก็สำหรับผังมโนทัศน์เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยก็คือ